นิทาน The Four Twin EP 002 โรงพยาบาลใหม่ของพวกเขา อายุ 8 วัน ที่โรงพยาบาลบีนครเฮเวนาเมืองหลวงของประเทศเมตาเวิร์ส โรงพยาบาลบีเป็นโรงพยาบาลเอกชน ระดับทุติยภูมิ ห่างจากบ้านของทอมและโซเฟียและทอม 60 กิโลเมตร กุมารแพทย์ชื่อหมอพีเป็นแพทย์ที่ปรึกษาจากโรงเรียนแพทย์ที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลบี หลังจากเด็กๆส่งมาครบ4คนในตอนเย็นหมอพีตรวจเด็กทุกคนแล้ว นั่งคุยกับทอมและโซเฟียว่า ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามฟังเสียงหัวใจมีเสียงฟู่ฟู่เป็นเสียงของเลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือด PDA ต้องให้ยาปิด การให้ยาถ้าให้สัปดาห์แรกโอกาสสำเร็จสูง แต่ลูกทั้งสามอายุเกิน1สัปดาห์กระเพาะปัสสาวะจะเริ่มทำงานแล้ว การให้ยาโอกาสที่ปิดสำเร็จจะน้อยน่าเสียดายแต่ก็จะลองให้ยาดูอีกหนึ่งคอร์ส แอบน้อยใจหนึ่งให้ยาปิด PDA ช้า ทอมกับโซเฟียทราบดังนั้นก็แอบน้อยใจว่าทำไมหมอเอให้ยาปิด PDA ช้า แต่อีกใจหนึ่งก็มองโลกในแง่ดีว่าหมอเอคงรอจังหวะอะไรสักอย่างตามที่หมอเอเคยพูด 2-3 วันต่อหมอพีแจ้งว่า PDA ของลูกสามปิดแล้ว คงเหลือลูกหนึ่งกับลูกสองที่ไม่ปิด แอบน้อยใจสองผ่าตัดล่าช้า เมื่อลูกหนึ่งและลูกสองจำเป็นต้องผ่าตัดมัดเส้นเลือด แต่โรงพยาบาลบีไม่มีหมอศัลยกรรมหัวใจทารก ทอมกับโซเฟียต้องไปติดต่อโรงพยาบาลเอกชนใกล้เคียงเพื่อขอย้ายลูกมาผ่าตัด ทำให้เกิดปัญหาการผ่าตัดล่าช้าสงสารลูกที่ต้องนอนหอบเหนื่อยเป็นเวลาหลายวัน แอบน้อยใจสามโรงพยาบาลบีไกลมาก แอบคิดน้อยใจว่า ถ้าได้ส่งต่อลูกสองกับลูกสามไปโรงเรียนแพทย์อาสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก เมื่อให้ยาปิดไม่สำเร็จก็สามารถผ่าตัดมัดเส้นเลือด PDA ได้ทันทีที่แพทย์ต้องการ จากนั้นพักฟื้นสัก2 สัปดาห์ ส่วนลูกหนึ่งกับลูกสี่ไปโรงเรียนแพทย์ทีที่อยู่ใกล้บ้านในวันที่ประชุมกับหมอเอ ใน2 สัปดาห์ลูกทั้งสี่ก็จะมาอยู่รวมกันที่โรงเรียนแพทย์ที หมายเหตุ 3 ปีต่อมาทอมจะรู้คำตอบว่าที่แอบน้อยใจทั้ง3ข้อเป็นแค่ปลายเหตุต้นเหตุคือปัญหาอื่นที่ใหญ่กว่าขอให้ติดตามนิทานตอนต่อไป ในเวลานั้นทอมคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องอดทนเพื่อลูกอย่าไปเสียเวลากับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้เราต้องเดินหน้าเอาเวลามาแก้ปัญหาดีกว่า เวลาผ่านไปหลายวันลูกหนึ่งลูกสองชีพจรเต้นเกิน100 ครั้งต่อนาทีตลอดเวลาผอมหายใจทีเหนื่อยหอบ หมอพี่บอกว่าจำเป็นต้องผ่าตัดมิฉะนั้นจะเลี้ยงไม่โต ปัญหามีทางแก้ ลูกหนึ่งกับลูกสองนอนหอบเหนื่อยอยู่ 2-3 วันอย่างน่าสงสาร ต่อมามีการประสานงานทีมศัลยแพทย์หัวใจทารกโรงเรียนแพทย์สี่นำเครื่องมือมาผ่าตัดมัดเส้นเลือดให้ลูกหนึ่งและลูกสอง ผ่าตัดมัดเส้นเลือดหัวใจแล้ว การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี ลูกหนึ่งและลูกสองอายุเพียง2 สัปดาห์ถูกผ่าตัดเพื่อมัดเส้นเลือดที่บริเวณขั้วหัวใจ หมอพี่บอกทอมกับโซเฟียว่าลูกสองตอนผ่าตัดเห็นปอดเป็นสีเขียวเลย ลูกหนึ่งฟื้นเร็วมากไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ลูกสองต้องล็อกหัวมิให้ดิ้น เพราะตื่นอยู่ท่อหายใจคาอยู่ที่ปาก มือน้อยๆของลูกสองกำนิ้วก้อยของโซเฟียแน่น เหมือนจะสื่อว่าช่วยหนูด้วยลูกอึดอัดงงและกลัว แต่ทอมโซเฟียก็ไม่สามารถช่วยให้หายจากภาวะนั้นได้ แม้เวลาจะผ่านไปนานนับ10 ปีภาพนั้นยังจำติดตาทอมอยู่ ทอมเล่าให้ลูกสองฟังลูกสองยังจำภาพนั้นได้เช่นเดียวกัน ตัดภาพมาที่ลูกสาม ประมาณอายุ3 เดือนเด็กๆทั้งสี่ใกล้วันได้กลับบ้านแล้ว หมอพีโรงพยาบาลบีบอกทอมโซเฟียว่าลูกสามมีอาการเกร็งนิดหน่อย เกิดจากซีสต์ในสมอง ให้หมั่นนวดอาการที่พบตั้งแต่เด็กจะดีขึ้น เพราะสมองสามารถ regenerate ได้ หมอพีไม่บอกทอมกับโซเฟียว่าซีสต์ในสมองเกิดจากอะไรเกิดตั้งแต่เมื่อใด ขณะนั้นทอมกับโซเฟียก็เข้าใจอย่างชาวบ้านทั่วไปที่ไม่เคยเรียนแพทย์ว่าซีสต์ในสมองนั้นคงเกิดเองตามธรรมชาติทำให้มีอาการเกร็งต้องหมั่นนวดตั้งแต่เด็กจะหายเองได้ ปริศนาจะคลี่คลายอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป